เข้าหน้าร้อนแล้ว อากาศร้อนจัดของบ้านเรามีผลกระทบยังไงกับโคเนื้อโคนมบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหากันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีฤดูร้อนที่ยาวนาน แล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยของความร้อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า องศาขึ้นไปนะคะ ซึ่งภาวะอากาศร้อนเช่นนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้โคเนี่ยเกิดสภาวะความเครียดจากความร้อนค่ะ และถ้าพื้นที่ไหนนะคะที่มีความชื้นร่วมด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้โคเนี่ยเกิดความเครียดจากความร้อนมากขึ้น สาเหตุนะคะก็เป็นเพราะว่าความชื้นในอากาศเนี่ยจะทำให้โคเนี่ยระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ยากขึ้น ทำให้เกิดการสะสมความร้อนในร่างกายเพิ่มขึ้นค่ะ โดยผลเสียที่เกิดขึ้นกับโคอันเนื่องมาจากความเครียดจากความร้อนก็มีอยู่ด้วยกันดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ความเครียดจากความร้อนจะทำให้การกินอาหารได้ลดลง และเมื่อกินอาหารได้ลดลง การให้ผลผลิตก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ในโคนมค่ะ ปริมาณการให้น้ำนมก็อาจจะลดลง น้ำหนักตัวลดลงนะคะ ความสมบูรณ์ของร่างกายลดลง แล้วก็อย่างในแม่พันธุ์นะคะ ก็อาจจะทำให้มีผลต่อในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ค่ะ ทำให้อัตราการผสมติดลดลงเป็นต้น ข้อสองค่ะ ความเครียดจากความร้อนจะส่งผลทำให้การทำงานของร่างกายไม่เป็นปกติค่ะ โดยความร้อนที่สะสมในร่างกายมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้อุณหภูมิในอวัยวะต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในโคพ่อแม่พันธุ์นะคะ ความร้อนที่สะสมในร่างกายเนี่ยก็อาจจะทำให้อุณหภูมิมดลูกเนี่ยร้อนหรือสูงกว่าปกติค่ะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดการตายของตัวอ่อนในระยะแรกของการตั้งครรภ์ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากโคเนี่ยมักจะมีการกลับสัตว์นะคะ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันหลังจากการผสมค่ะ และข้อสามค่ะ ความเครียดจากความร้อนเนี่ยมักจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระจำนวนมากในร่างกายค่ะ ซึ่งมันมากเกินกว่าที่ร่างกายเนี่ยจะสามารถกำจัดเองได้นะคะโดยอนุมูลอิสระเหล่านี้เนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายในระดับเซลล์ และส่งผลให้การทำงานบางส่วนของร่างกายเนี่ยผิดปกติไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ระบบสืบพันธุ์ ระบบภูมิคุ้มกันโรคเป็นต้นค่ะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าโคในฟาร์มของเราเนี่ยมีปัญหาความเครียดจากความร้อน โดยโคที่มีปัญหาความเครียดจากความร้อนนะคะ สิ่งที่ผู้เลี้ยงเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ก็คือ โคจะดื่มน้ำมากขึ้นค่ะมีการกินอาหารที่ลดลง แล้วก็มีการหายใจหอบค่ะ โดยการหายใจหอบของโคเนี่ยมันจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นเพื่อระบายความร้อนออกจากร่างกายโคค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งโคมีอาการหอบมาก ก็หมายความว่าเกิดความเครียดจากความร้อนมากค่ะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่ะสำหรับการแก้ไขปัญหานะคะ ก็สามารถแก้ได้ทั้งแบบระยะสั้นและแบบระยะยาวค่ะสำหรับการแก้ปัญหาแบบระยะสั้นนะคะ ก็คือเราต้องทำอย่างไรก็ได้ค่ะ ให้ตัวของโคเนี่ยเย็นเร็วที่สุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ก็อาจจะเป็นการพ่นละอองฝอยนะคะ การอาบน้ำให้กับโคนะคะ การใช้พัดลม หรือการลดความหนาแน่นของโคภายในคอกค่ะ รวมถึงมีการหาน้ำสะอาดให้โคได้ดื่มค่ะ และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของอาหารค่ะ เพราะเมื่อโคเกิดปัญหาความเครียดจากความร้อนเนี่ย การกินได้ของอาหารก็จะลดลง เพราะฉะนั้นอาหารที่เราให้กับโคเนี่ยก็ควรจะมีความเข้มข้นของสารอาหารที่มากขึ้นค่ะ และอีกข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของอาหารหยาบค่ะ จำเป็นต้องมีอย่างเพียงพอนะคะ มิฉะนั้นอาจจะทำให้วัวเนี่ยเกิดภาวะกรดเกินในกระเพาะได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อโคเกิดภาวะความเครียดของความร้อนเนี่ยโคก็มักจะมีอาการหอบส่งผลทำให้การเคี้ยวเอื้องเนี่ยลดลงค่ะ และสำหรับการแก้ปัญหาในระยะยาวนะคะ เราอาจจะต้องพิจารณานะคะ ปรับปรุงโคในฟาร์มของเราเนี่ยให้เข้ากับสภาพอากาศค่ะ อาจจะมีการปรับปรุงสายพันธุ์นะคะ ให้มีความทนทานต่อความร้อนมากขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างโรงเรือนค่ะ ควรจะมีการใช้โครงสร้างของโรงเรือนที่มีหลังคาสูงนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุหลังคาเนี่ยที่สามารถที่จะทนความร้อนได้ดีค่ะ แม้กระทั่งการปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อเป็นร่มเงาก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดความเครียดจากความร้อนได้ค่ะ และสำหรับฟาร์มไหนนะคะที่คิดว่าโคในฟาร์มกำลังประสบปัญหาความเครียดจากความร้อน และกำลังหาแนวทางการแก้ไขปัญหาอยู่ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาพวกเราได้ง่ายๆค่ะ โดยการแอดไลน์ค่ะ AIP THAILAND สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ